ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับวันนี้มิสเตอร์ชลมีกล้วยไม้นะครับมาอัปเดตนะครับซึ่งก็เปิดตัวด้วยซิมบิเดียมสวยๆต้นนี้เลยครับ ก็เป็นลูกผสมซิมบิเดียมนะครับซึ่งพัฒนาสายพันธุ์แล้วนะครับให้ออกดอก และก็อยู่ในเมืองร้อนได้โดยปกตินะครับซิมบิเดียมเนี่ยครับเขาจะปลูกเลี้ยงในเมืองหนาวนะครับแต่ตัวนี้ครับ ปรับปรุงสายพันธุ์เรียบร้อยแล้วก็ให้ดอกสวยงามมากๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ราคาก็สนนอยู่ที่กระถางละ250 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้สวยๆที่มิตรชน นำมา จำหน่ายในสัปดาห์นี้ตัวนี้ครับเป็นออนซิเดียมนะครับ ก็หรือว่าตุ๊กตาเริงระบำที่มิตรชลทำคลิปไปนั่นแหละครับ ปกตินะครับสีนี้จะไม่ค่อยออกสู่ท้องตลาดนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราจะเจอกันแต่สีเหลืองนะครับเหลืองทองเจ้าโกลเด้น แต่เจ้าตัวนี้ครับ เขาก็มีชื่อที่เรียกกันนะครับว่าแรมเซดอกส้มนะครับตอนตัวนี้ช่อยาวมากๆนะครับ เรียกว่ายาวผิดปกติของกล้วยไม้โดยทั่วๆไปก็เหมาะสำหรับตัดเป็นไม้ตัดดอกนะครับแต่ตอนนี้ก็เรียกว่าออกมาสู่ท้องตลาดนะครับ ถือว่าเป็นกล้วยไม้อีกตัวที่น่าปลูกเลี้ยงให้ดอกเก่งนะครับเอาละครับซิมบิเดียมอีกตัวนึงครับซึ่ง ก็เป็นลักษณะของ ซิมบิเดียมช่อห้อยนะครับออกแนวลูกผสมของเจ้าจุหลันนะครับ ซึ่ง ก็ เป็น กล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายออกดอกง่ายนะครับตัวนี้ เรียกว่าไม้ทนแล้งว่างั้นเถอะนะครับก็เป็นพวกแนวเดียวกับพวกกาเลกาล่อนแหละครับแต่ว่าเป็น ถ้าดูจากลักษณะลำต้นนะครับก็จะคล้ายคลึงกับพวกจุหลันซึ่งเป็นกล้วยไม้ พันธุ์แท้นะครับก็ถือว่า เป็นกล้วยไม้อีกตัวที่น่าสนใจครับแทงช่อแล้วครับถ้าส่งไปตอนนี้ก็ถือว่ากำลัง เอาไปเบ่งบานที่บ้านท่านเลยเอาละครับตัวนี้ครับกล้วยไม้พันธุ์แท้ที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้คือเจ้าจุหลันแหละครับ อยู่ในกระถางต้นกำลังสมบูรณ์สวยงามนะครับไม้พวกนี้ถ้าตัดแต่งใบหน่อยก็จะสวยนะครับเพราะว่า เป็นอะไรที่บางทีเขาก็อาจจะมีเหมือนกับใบแห้งบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นทั้งหมดครับ ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่มีความอึดความอดความทนแหละครับนี่ครับลักษณะของเจ้าจุหลันตัวนี้เป็นสายพันธุ์แท้ๆนะครับ ซึ่งก็ ถ้าหาข้อมูลจากในสื่อโซเชียลนะครับก็จะ พบเจ้าตัวนี้นะครับมีคนถามหาและสนใจนำไปปลูกเลี้ยงกันเยอะเหมือนกัน บางท่านก็เล่นไม้พันธุ์แท้นะครับบางท่านก็เล่นไม้ลูกผสมก็แล้วแต่ครับเลือกสรรเล่นเอานะครับไปปลูกไปเลี้ยงกัน เอาละครับตัวนี้ครับในอดีตที่ผ่านมา ไม้ตัวนี้ตอนที่เข้ามาสู่เมืองไทยใหม่ๆนะครับราคาแพงมากๆนะครับ King of ไต้หวัน เมื่อก่อนเนี่ยขายกันหน่อหนึ่งหลายตังค์ฮะ เรียกว่าตอนนี้สวนนี้ก็นำมาขยายพันธุ์นะครับแล้วก็เริ่มให้ดอกให้ผลผลิต ก็เป็นกล้วยไม้ที่ กอใหญ่นะครับก็ได้สเปคนี้เลยนะครับถือว่าคุ้มค่าแล้วครับในราคาที่ย่อมเยานะครับก็ถือว่า นำไปผ่าขยายลำกันได้นะฮะถึงว่าการจะซื้อกล้วยไม้แล้วมีคุณภาพเป็นไม้กอใหญ่ๆแบบนี้หายากนะครับดูครับนี่ครับดอกที่สมบูรณ์จริงๆนะครับบางทีถ้าเวลาเขาออกมาเนี่ย ด้วยความที่กอเขาแน่นเนี่ยครับบางทีดอกเขาอาจจะแบบ ไม่ค่อยจะเต็มผึ่งผายเท่าไหร่แต่ดูครับที่ดอกที่ผึ่งผายเขาสวยจริงๆ ครับกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับก็คิดว่า ตัวนี้ เป็นที่รู้จักกันในท้องตลาดนะครับ King of ไต้หวันครับช้าง ชมพูครับ ซึ่งทีแรกเลยก็นึกๆในใจว่า จะเอาออกมาจำหน่ายดีหรือเปล่าเพราะว่าทางสวนเองเนี่ย ก็ ไม่ได้คาดคิดว่า จะนำออกจำหน่ายหรอกครับ ก็มีอยู่จำนวนไม่มากนะครับทีแรกก็กะว่าจะเอาไว้ลุ้นดอกเองนะครับแต่ว่าพอคุยกันไปก็อ้าวโอเค เป็นกล้วยไม้อีกเบอร์นึงครับที่น่าสนใจช้างชมพูครับ ซึ่ง ถามแล้วเนี่ย เป็นไม้ที่เรียกว่า สวยงามมากๆนะครับ ก็ต้นสวยๆแบบนี้เลยนะครับทรงต้นนี่ยังก็ ผ่านสายเลือดช้างค่อมเลยนะครับบางต้นนี่ ก็ถือว่าแบ่งปันกันครับ เอาละครับอีกตัวนึงครับที่น่าสนใจ ก็คือตัวนี้ครับสามปอยขุนตาลนะครับ ดอกฟอร์มนี่ใช้ได้กลมบล็อกสวยงามจริงๆนะครับเป็นไม้ พันธุ์แท้นะครับที่คัดพัฒนาสายพันธุ์แล้ว ก็บางต้นนะครับ สีสันนี่ ออกส้มเลยนะครับ บางต้นก็สีสันออกโทนเหลืองแบบนี้นะครับ ถือว่า ออกมาแล้ว บอกตรงนะครับ มิสเตอร์ชลก็หลงไหลเจ้าตัวนี้อยู่เหมือนกันเพราะว่าไม้พันธุ์แท้สวยๆแบบนี้ก็เรียกว่าหายากครับ กล้วยไม้ตัวนี้นะครับเวลาปลูกเลี้ยงก็ต้องคุณภาพน้ำต้องถึงต้องได้นะครับตัวนี้ครับเป็น ช่อตัวอย่างที่ออกดอกนะครับจริงๆแล้วช่อเขายาวมากๆนี่คือมาเจอตอนที่เขาออกดอกเนี่ยเป็นช่วงปลายๆแล้ว ก็เป็นลูกผสมนะครับของเจ้าสสิชานะครับผสมกับกุหลาบโกกิ ก็เป็นไม้ที่ทางสวนเนี่ยเก็บไว้เกรงนะครับซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าออกดอกมาสวยงามจริงๆตามที่เขาเกรงกันนะครับก็อันนี้เป็นช่อที่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเริ่มจะเหี่ยวแล้วนะครับแต่ว่าเวลาที่เขาออกดอกช่อเต็มๆเนี่ยโอ้โหช่อยาวและสวยงามมากต้นก็สวยนะครับดูครับต้นสวยงามมากๆความสมบูรณ์นี่เรียกว่าเกือบ 100% ครับ ก็เขาแกะครับก็ยังมีจำหน่ายอยู่ครับก็ ช่วงนี้ให้น้ำเยอะไปหน่อยใบอาจจะร่วงทิ้งใบนิดนึงนะครับแต่ว่า เขาแกะไซส์ขนาดนี้ครับ ดอกสวยๆนะครับก็ถือว่าหายากอยู่นะครับ เวลาส่งไปนี่เรียกว่าลูกค้านะครับ ชอบอกชอบใจแหละครับเพราะว่าไม้พวกนี้เป็นไม้ที่ถ้าพูดกันตามตรงนะครับเขาโตช้ามากนะครับ แต่ ก็พยายามคัดสายพันธุ์ไว้ต้นใหญ่จะเป็นเขาแกะบลูนะครับ ตัวนี้ครับเอื้องสายเสิร์ช สายเสิร์ชตอนนี้ก็กำลังแทงช่อนะครับช่อยาวๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่า ซื้อไปตอนนี้ก็ได้ ชม ดอกกันเห็นๆแล้วครับนะครับ เวลาที่เขาเลี้ยงกอใหญ่ๆนี่เขาจะออกหลายช่อเลยครับจากกระถางนี้ครับเขามี2ช่อนะครับ แต่ว่า เวลาไปปลูกไปเลี้ยงกันเลี้ยงที่บ้านเนี่ยนะ ก็เดี๋ยวเวลาพุ่มกอเขาใหญ่เนี่ยเขาจะแทงดอกเยอะเลยนะครับแล้วก็เรียกว่า ระยะเป็นพวงเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้อีกตัวที่ มีคนนำไปปลูกเลี้ยงประดับประดา นะครับสวยงามมากๆนะครับนี่ก็ต้นนี้ก็2ช่อนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ถ้าสั่งมาก็จะคัดที่มีดอกไปให้นะครับ ตัวนี้ครับเสือโคร่งฟิลิปปินส์ครับก็ยังมีจำหน่ายอยู่ ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่ถ้าหากว่าไปปลูกเลี้ยงแล้วเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้เห็นดอกเพราะว่ามันออกดอกทั้งปีจริงๆนะครับ ออกแล้วออกอีกออกแล้วออกอีกอยู่นั่นแหละครับ บางทีออกตรงบริเวณตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขาก็ออกซ้ำที่เดิมอีกนะครับก็เลี้ยงง่ายครับตัวนี้ ไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะตายนะครับ อ้าวตัวนี้ครับ เจ้าสิงโตเหี่ยวใหญ่นะครับก็เป็นสายพันธุ์แท้ๆเลยครับตัวนี้ ถือว่า ช่วงนี้เป็นฤดูการออกดอกของเขานะครับ บางทีมา เจอต้นที่เขาออกดอกนี่ครับก็ต้องรีบเก็บภาพไว้นะครับ มันก็เป็นเขาเรียก ถ้าอากาศนะครับพวกนี้อากาศเปลี่ยนเมื่อไหร่ปั๊บ ดูเหมือนว่าเขาจะพร้อมแทงดอกให้เราชมเสมอนะครับมีความชื้นหน่อยอากาศได้นะครับออกมาก็เรียกว่าได้ชมดอกมานานแล้วนะครับหลายเดือนแล้วตั้งแต่ต้นฝนส่วนเจ้าตัวนี้ครับก็เป็นเอื้องสายเป็นพวก ลูกเนสเตอร์นะครับซึ่งก็ ถือว่าปลูกเลี้ยงได้งามจริงๆนะครับ ก็สเปคนี้เลยนะครับที่ส่งไปก็คือสเปคนี้เลยนะครับสมบูรณ์สวยงามแบบนี้นำไปปลูกไปเลี้ยงกันก็อีกไม่กี่เดือนก็จะได้เห็นดอกเขาแล้วล่ะครับเขาก็จะออกดอกในห้วงของหลังฤดูกาลช้างไปนะครับก็ จะเริ่มแทงช่อที่ ไม้พวกนี้พอก่อนที่เขาจะออกดอกเขาจะทิ้งใบก่อนนะครับอาการเหลืองๆพวกนี้ไม่ต้องไปกังวลบางทีเขาจะทิ้งใบแล้วก็เรียกว่าพร้อมที่จะออกดอก ตัวนี้ครับ เข็ม เวียดนามนะครับ ก็ดอกโทนสีม่วงนะครับ ถือว่าเป็นกล้วยไม้ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งครับผมส่งไปให้ลูกค้า ลูกค้าก็ตกอกตกใจครับว่าไม้มันจะตายแล้วจะส่งคืนกลับมาที่ผม ผมก็บอกว่าไม้ตัวนี้มันไม่ได้ตายสีมันเป็นอย่างนี้เอง เขาก็คิดว่าเราส่งผ่านไปทางการขนส่งแล้วมันไปตากแดดตากนายจน สีใบมันเปลี่ยนเป็นแบบนี้แต่จริงๆไม่ใช่ครับสีเขาเป็นอย่างนี้เองตัวนี้ก็เป็นลูกผสมครับแคทริยาซึ่งคุณลุงบัญชาเขาผสมพันธุ์มา ก็ ออกดอกเก่งครับออกดอกตลอดเลยนะก็หลายเดือนละ 5-6 เดือนนี่ผมมาทีไรก็จะเห็นดอกเขาอย่างเงี้ยก็สำหรับแฟนๆที่ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้แล้วก็กลัวไม่ได้เห็นดอกก็ไอตัวนี้เลยนะครับเห็นดอกตลอดแน่ๆการันตี ก็ ซื้อหาไปปลูกเลี้ยงกันครับ เอาละครับเจ้าตัวนี้ครับ ครับส่วนเจ้าตัวนี้ครับก็เป็นไม้ที่หายากมากๆนะครับก็เป็น เทอเรสนะครับหรือว่าเอื้องโมกนะครับแวนด้านะ ก็เรียกว่ามิสเตอร์ชลเคยทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งครับก็เป็นการตัดลำมาปลูกเลี้ยงไว้ รากเดินสวยงามแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่หายากนะครับตัวนี้ เอื้องโมกเผือกด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเอื้องโมกธรรมดานะครับถือว่า ยืนยันนะครับว่าหายากจริงๆนะครับก็ แนะนำครับ อันนี้เป็นแกมมาโตฟิลัมนะครับก็ดอกลายเสือนะครับ ต้นกำลังงามเลยนะครับรากงามฟูฟ่องแบบนี้เลย ก็เลี้ยงเป็นไม้พุ่มไม้กอแบบนี้แล้วครับก็ถือว่า นำไป ปลูกเลี้ยงนี่ก็พร้อมให้ดอกเลยครับ ฤดูกาลที่ผ่านมานี่ก็แทงดอกแทงช่อกันไปแล้วพึบพับไปหมดนะครับ ก็คุยกับ ทางคนที่เขาเอาไปปลูกเลี้ยงกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่อึด ทนมากๆนะครับปลูกเลี้ยงง่ายครับไม่ค่อยเลือกน้ำเท่าไหร่ ตัวนี้ครับกุหลาบโรนเซียล็อตนี้ครับเป็น ต้นที่ ตัดมาจากต้นที่สวยงามคัดสายพันธุ์แล้วนะครับเรียกว่าไม้แบ่งลำว่างั้นเถอะ ก็ปลูกเลี้ยงในกระเช้าพลาสติกนะครับแล้วก็รากเดินดีแล้วเอานำไปปลูกไปเลี้ยงนี่ก็ถือว่ารอดแล้วก็ถือว่าได้กล้วยไม้สายพันธุ์ดีนะครับ ดอกสวยๆดอกใหญ่ๆกันเลยนะครับก็ตามที่มิสเตอร์ชลเคยนำทำคลิปนะครับให้กับแฟนๆได้รับชมกันนะครับ ก็ เป็นต้นที่มีดีกรีนะครับ ความสวยงามนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับที่สำคัญครับตัวนี้ก็มีกลิ่นหอมนะครับหอมด้วยช่วงที่เขาออกดอกนี่ก็ถือว่า เดินเข้ามาใกล้ๆนี่กลิ่นเตะจมูกเลยแหละครับกุหลาบโรเลนเซียจริงๆแล้วกล้วยไม้สายพันธุ์กุหลาบนะครับโดยมากจะมีกลิ่นหอมนะครับ ก็ ตัวนี้ครับ เข็มญี่ปุ่นยังมีจำหน่ายครับแต่อยู่ในสเปค อยู่ในกระเช้าแบบนี้แล้วก็ กอหนึ่งเนี่ยจำนวนต้นที่เขาเอามาปลูกเลี้ยงไว้นี่หลายต้นมากก็ออกเป็นไม้พุ่มไม้กอแบบนี้เลยแต่นี่เพิ่งแทงช่อแรกครับเริ่มออกดอกนะครับก็ถือว่า ถ้าซื้อหาไปปลูกไปเลี้ยงนี่เขา อาจจะไปเปลี่ยนเป็นตอไม้ให้มันดูคลาสสิกกว่านี้ก็ได้นะครับหรือจะปลูกเลี้ยงไว้แบบนี้ก็ได้ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้อีกตัวครับที่มีความอดทนสูงมากนะครับ ก็ ดอกออกมานี่เขาสังเกตง่ายเขาจะมีหางยาวๆแบบนี้ครับเข็มญี่ปุ่นตัวนี้ครับพญาไร้ใบนะครับก็ได้มาจากพื้นเพก็แถวๆเมืองกาญแหละครับสายพันธุ์ทางเมืองกาญนี่ก็จะออกเขียวๆนะครับ ก็มีลายนิดหน่อยนะครับสวยงามเวลาเขาออกดอกนะครับ ก็ ไม่มีใบแล้วครับเพราะเขาพญาไร้ใบ นะครับ ก็ กำลังสวย นะครับเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเหมือนกันเวลาปลูกไม้พวกนี้เนี่ย บางคนคิดว่าเป็นกล้วยไม้กำลังจะตายแต่ไม่ใช่ครับ ไม่ตายครับ ก็พร้อมให้ดอกแล้วครับเพราะต้นขนาดนี้ก็ให้ดอกมาแล้วตัวนี้ครับ เป็นลูกผสมเจ้าเหยี่ยวใหญ่กับลองกิสนะครับ ก็หางยาวเบื่อยเลยครับแบบนี้ครับ โอ้ก็หน้าตาก็จะคล้ายๆกับเหยี่ยวใหญ่แล้วนะครับแต่ดอกเขาจะดกกว่าแต่ละช่อแต่ละช่อเนี่ยบางช่อเนี่ยหลายดอกเลยนะครับ ก็ชมดอกกันชัดๆครับ เป็น ไม้พุ่มไม้กอนะครับแล้วก็สเปคนี้เลยนะครับซื้อไปนี่คุ้มเลยเอาไปผ่าแบ่งลำปลูกใหม่นี่โอ้โหก็ถือว่าคุ้มค่าสุดๆแล้วครับ เรียกว่ากอขนาดนี้ถ้าไปแบ่งลำจริงๆนะฮะ ได้ไม่ต่ำกว่า 20-30 กอแล้วครับ แต่ถ้าขยันแบ่งมากกว่านั้นก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีอัปเดตกล้วยไม้ประจำสัปดาห์นะฮะให้แฟนๆได้รับทราบแต่เพียงเท่านี้ ก็สำหรับแฟนๆท่านใดที่ อยากจะติดต่อซื้อสายพันธุ์ไม้ไปปลูกไปเลี้ยงกันนะครับตามที่มิสเตอร์ชลอัปเดตมาให้ดูนะครับให้ชมกัน ก็เบอร์โทรครับ 0929232861 หรือว่าจะทัก LINE ID มาที่ ID Line CHON 2232ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หากท่านผู้ชมชอบอกชอบใจครับก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่มิสเตอร์ชลนำเสนอใน1สัปดาห์มิสเตอร์ชลก็จะนำกล้วยไม้ดีๆมาอัปเดตสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ